สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามจิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย มาแล้วครับ วันนี้ ท่ามกลางบรรยากาศที่ ค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับ ลมแรงทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้า จนถึงขณะนี้ลมแรงมากนะครับ ช่วงนี้บ่าย 3แล้วนะครับลมแรงจริงๆ บ่าย 2ใกล้บ่าย 3แล้วฮะ ที่เห็นอยู่นี่คือ ว่านนะครับ ว่านใบด่าง ที่เคยถ่ายคลิปให้ดู ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็น ว่านที่ ตกทอดมาจากพ่อครับผม พ่อบอกว่าเป็นว่านยอดขุนพล นะครับ ใบด่างสวยงามครับ ที่สำคัญตอนนี้ พามาดูครับ ออกดอกแล้วครับ ดูครับ ดอกสวยงามมากๆคล้ายดอกกระเจียวทั่วไปนี่แหละครับผม แต่สวยงาม กลีบดอก ขอบกลีบดอกเป็นสี ม่วงอ่อนนะครับม่วงอ่อนๆ แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ สีเหลือง สวยงามจริง นะ เหมือนดอกกระเจียวไหมครับ เหมือนดอกกระเจียวทั่วไปนะครับ แต่ก็สวยงาม มีสองดอกครับผม นานๆจะออกดอกให้เห็นครั้งหนึ่งครับผม นี่ไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้วนะครับ ไม่ได้เห็นดอกมาหลายปีมากแล้ว ดูว่า สวยงามไหมครับ ดอกว่าน ยอดขุนพลนะ พ่อบอกอย่างนั้นครับแต่ไม่รู้จริงๆคืออะไร ที่สำคัญคือใบด่างนะครับ ใบด่างยอดนิยมเลยครับช่วงนี้ดูครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนครับ ไปมาหลายที่นะครับไม่เคยเห็นนะครับที่ว่ามีว่านใบด่างอย่างนี้ครับ หรือจะเรียกดอกกระเจียวด่างก็ได้นะครับผม สวยงามมาก มีสองดอกให้เห็นนะครับสองดอกให้เห็น ดูกันชัดๆ ท่ามกลางลมนะครับลมแรง โอเคครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนครับ กักตัวอยู่บ้านครับผม ก็ถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆให้ ชมกันครับผม สั้นๆ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ